หมี่กะทิน้ำข้นๆเลยพี่น้อง ดนละค่ะพี่น้องนี่โอ้นะ เห็นตาบิ๊กเพิ่นกินกัดหมองนี้ด้วยค่ะพี่น้อง อืมอ่อน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูหมี่กะทิด้วยค่ะพี่น้อง เฮ็ดเองจ้ะ หมี่กะทิน้ำข้นๆเลยพี่น้องอืม แต่แซ่บเนาะ บ่ได้กินดนละค่ะพี่น้องนี่โอ้นะ เต็มจานบักใหญ่หนึ่งค่ะ ผักแกล้มของเรานะจ๊ะพี่น้อง นี่ หัวปลีถั่วงอกแล้วก็มี ผักคุณเลิศอยู่นี่ผักอีเลิศแล้วก็ สลัดคอส มัตเตอร์เฮดนิดนึงจ้ะ เดี๋ยว เอาไว้มุมนี้ เอา ลงไป มาจ้าเสียบๆน้ำกันบัดนี้พี่น้อง โอ้พุ่นนะ น้ำข้นๆเลยค่ะพี่น้อง อืม แซ่บอร่อยมาก หัวปี เห็นตาบิ๊กเพิ่นกินกัดหมองนี้ด้วยค่ะพี่น้อง อืมอ่อน กินได้ แซ่บ เข้มข้นมากอร่อย หวานหวานนัวๆพี่น้อง แซ่บคักเด้อพี่น้องสมใจอยากอีกล่ะ เฮ็ดเองแบบเฮ็ดน้ำข้นส่ำใดก็ได้เนาะจ้ะ แซ่บ อันนี้เป็นสูตรแบบว่า ของคุณยายที่เพิ่นหาบขายตั้งแต่เด็กน้อยเด้อค่ะพี่น้อง คุณแม่เพิ่นไปซื้อสูตรมา เอามาไว้เฮ็ดกิน เพราะว่าคุณยายเพิ่นอายุหลายแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นบ่ได้ขายค่ะพี่น้อง แซ่บๆ ตักน้ำใส่อีกก่อนพี่น้อง <laughs> แซ่บ อร่อย ข้นๆเลยจ้ะ อืม ข้นแห้ง อืม แซ่บคักอีหลีพี่น้อง หมี่กะทิหวานหวานนัวๆกินแกล้มกับหัวปลี ออกฝาดๆนิดนึง แต่ว่าถ้ามีผักเมกแฮ่งสิคักเนาะจ้ะ ผักเมกที่ว่าเป็นแบบสีออกแดงๆแหน่จักหน่อย อืม สลัดคอส พี่น้องไผมักกินเมนูนี้ก็ คอมเมนต์บอกกันได้เด้อจ้ะ หรือว่าถ้าอยากได้วิธีทำเนาะค่ะพี่น้องหมวยลงอยู่ เพจหมวยพากินพาแซ่บเนาะค่ะเฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องแต่ว่าแซ่บๆ ตกใจนึกว่ากล่องตัด <laughs> มีกะทิ สมัยเป็นเด็กน้อยถุงละห้าบาทสิบบาทเนาะพี่น้องรู้สึกว่าแซ่บๆเนาะตอนนั้น อร่อยมากๆ กินอยู่ท้องกะฮ้อง อืมพี่น้อง ใส่กับ หัวปลี สุดยอดอีหลีพี่น้อง มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกัน <laughs> จนสิเบิดแล้วบ่ <laughs> จังเอิ้น เว้านัวหัวม่วนไปเนาะพี่น้อง แซ่บหลาย กินเอากินเอา อร่อย อืม แซ่บ อิ่ม จานบักใหญ่หนึ่งเนาะพี่น้อง เอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะหมี่กะทิทำเองน้ำข้นๆแซ่บๆด้วยค่ะพี่น้องเฮ็ดเองน้ำสิข้นปานใดก็ได้เนาะจ้ะแซ่บคัก กินแกมกับหัวปลีเข้ากันเข้ากันพี่น้อง คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องถามว่ากินสดลวดหรือว่ากินมุมมามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้หรือว่าอยากเบิ่งวิธีทำของเมนูนี้ก็ไปเบิ่ง ที่เพจหมวยพากินพาแซ่บเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ